ถูกใจแน่นอนเอ้ยสนับสนุนโดย
นิสาดีท็อกนิสาดีท็อกนิสาดีท็อกรับประทานนิสาดีท็อกก่อนนอนครั้งละ 2-3 แคปซูล
ช่วยระบายถ่ายของเสีย ล้างสารพิษตกค้าง ล้างเมือกมันในลำไส้ ล้างไขมันตับ และป้องกันมะเร็ง
รับประทานนิสาดีท็อกก่อนนอนครั้งละ 2-3 แคปซูล ช่วยล้างพิษออกจากลำไส้ ล้างพิษออกจากร่างกาย
ขับถ่ายของเสียที่อยู่ภายในร่างกายออกมาพร้อมกับอุจจาระ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ 100% อาทิเช่น มะขามป้อม สมอไทย สมอพิเภก ลูกใต้ใบดอกคำฝอย และสมุนไพรอื่นๆอีกหลายชนิด ล้วนแต่เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ เสริมสร้าง ซ่อมแซมอวัยวะ กระตุ้นการทำงาน ระบบขับถ่ายให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
รับประทานนิสาดีท็อกก่อนนอนครั้งละ 2-3 แคปซูล
ช่วยระบายถ่ายของเสีย ล้างสารพิษตกค้าง ล้างเมือกมันในลำไส้ ล้างไขมันตับ และป้องกันมะเร็ง
รับประทานนิสาดีท็อกก่อนนอนครั้งละ 2-3 แคปซูล ช่วยล้างพิษออกจากลำไส้ ล้างพิษออกจากร่างกาย
ขับถ่ายของเสียที่อยู่ภายในร่างกายออกมาพร้อมกับอุจจาระ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ 100%
ถูกใจแน่นอนเอ้ยซอยระบายทอง